เดี๋ยวบอกให้พี่บอกบอกบอกพี่เขาแล้วเดี๋ยวกลับมา
อ่าข้างขวามันไม่ก้าวอะครับ
พูดไม่ไป
ไปตีงูมาสองตัวหรือเปล่า
กลับมา
ครับ
ทำไมมันเห็นเป็นงูเข้ามาอยู่ที่ตัวเราอ่ะ เผื่อไปตีเปล่า
น่าจะเคย
เออไม่เป็นไรไปทำบุญกับงูนะ
ครับ
สัก หกร้อยเลย
ครับ
หกร้อยก็จบแล้วนะอุทิศให้งูทั้งสองนะเจ้ากรรมทั้งหมดนะ
ครับ บอกว่าเป็นงูอะไรหรือเปล่า
งูที่เราเคยตีไปทั้งหมดอ่ะนะ
อ๋อครับ
และเจ้ากรรมทั้งหมดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ผมบอกเล่าให้แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะไปทำบุญให้หกร้อยนะชำระหนี้สงฆ์นะ
ครับผม
วัดไหนก็ได้นะ
ครับผม
เออ
แล้ว
มันเป็นปวดตรงไหนนะ
มันขามันไม่ก้าวข้างขวา
นั่นแหละงูดิที่เราไปตี
อ๋อ
เขาสิงเรา
ครับ
นี่ผมบอกเล่าแล้ว
แล้วหลังมันตึงด้วยครับหลังมันแข็ง
คือเขาเล่นเอ็นขาดทั้งคู่เลยนะกระดูกหลังเคลื่อนหมดเลยนะมา เอาเสกให้หมดแล้วลุกเลย ยกเครื่องใหม่แล้ว
มันยืนได้ครับ
ดีดีดีค่อยๆเดินลุกตัวตรงก่อนอันดับแรก
ยืนก่อน
เออลุกตัวตรงก่อน ดี ดีเก่งเก่งดีนั่นแหละดี
ได้
มาเอามือมา ดีค่อยๆเดินทีละก้าว เสกให้หมดแล้วนะยกเครื่องใหม่แล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับ
นี่เดี๋ยวก็เดินได้แล้วสบายแล้ว เนี่ยเห็นไหม กระดูกมันตรงหมดแล้ว
ถ้าถ้าหลังมันงอมจะไม่ค่อยก้าว
นะหลังเราตรงแล้วเสกให้หมดแล้ว
ข้างขวา
เอาไปนั่งนู้นที นั่งเลย
โทษนะครับ
เออไปรับพลัง เยี่ยม มีไปทำบุญนะ ไปทำอะไรเข้ามาเข้ามา พอ นั่งก่อนนั่งก่อน เอาแฟนก่อนทีเดียวไปเลย
ค่ะดูเลยค่ะ
เออ อ่ะเป็นไร ติดบนสามร้อยเราอะ
คือแฟน
ชำระหนี้สงฆ์ตัวเราอะ
คือแฟนแฟนที่เสียไปอะค่ะ
เออ
ตามยังตามอยู่ใช่ไหมคะ
แม่เหรอ เขายังไม่ไปนะเขาชกหลังชกหัวเราอยู่นะ ไม่ปวดหลังก็ปวดหัวมั้งเหรอ ใช่ไหมไปอุทิศให้เขาอยู่ดีเขาจะเอาอะไร อ๋อเขาบอกเขาจะเอาโลงศพสองโลง โลงศพมันแพงไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้
ทางวัดครับ
นะ
เราทำบุญตามมูลนิธิได้ครับ
เออ
ที่ว่าทำบุญลงศพ
ทำบุญโลงศพ สองพันจบเลย อุทิศให้แฟน ชื่อนี้นามสกุลนี้จำชื่อนามสกุลได้ไหมคนตายต้องอุทิศชื่อนามสกุลนะ จะเอาเท่าไหร่ อ๋อ อ๋อเขาเอาแค่สองพันสามผมคุยกับแฟนพี่แล้ว สองพันสามแล้วอ่าสองพันสาม
โอ้ไม่มีสแกนนะคะ
แล้วก็อยู่ในค่าโรง
สองพันสามใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
รวมจะได้แล้ว
อุทิศชื่อนามสกุล อ้าวแค่นี้พอแล้วก็บอกขอแก้บนด้วยจบ เท่านั้น cover เลย
ครับ
จบเลยจำไว้นะ อันนี้อันนี้เป็น ค่าโรงที่วัดใช่ไหมเขาจะมีตู้ใช่ไหม
ครับ ได้
เออใส่ไปสองพันสามอันนี้เท่าไหร่
หกร้อยบาท
หกร้อยชำระหนี้สงฆ์
ครับใช่
อ่ะจบแล้วนี่มีอะไรนะดีทั้งคู่แล้วนี่ เออเอา เรือต้องตามให้แล้วต้องห่วงแล้วนะ
อะไรทาได้หมด
เออเกิดใหม่แล้วดีทั้งคู่แล้ว
ปวดตรงไหนก็แค่ทาไม่ต้องนวด
นี่ไปทำบุญให้กุมารทองเขาด้วยนะตามมาสองท่านน่ะเลี้ยงหรือเปล่า ลูกตายหรือเปล่า ตายไปกี่คน กี่คน รวมกันกี่คน สองคนก็ถึงตามไงนะ
เออไม่แต่นั่งเนี่ยเธอนั่งแต่ตรง
เอาเอาไงเดี๋ยวเนี่ย
แอร์เขาแอร์เสีย
หกร้อย
ครับ สอง
สองพันหก ที่ให้ลูกได้ไง ตัวที่แท้ไปอีกใช่ไหมเออ
ครับพร้อม ชุดเจ้านี่คือพร้อมโลงกับลูก
ลงลงอย่างเดียว
โลงเดียวสองพันสาม
เออ
แล้วก็ลูกสามร้อย
ชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้สงฆ์
ครับของผมหกร้อย
ชำระหนี้สงฆ์ให้ลูก
ครับสามร้อย
อ่ะลง
โลงสองพันสาม
เออจบละแค่นี้แหละ จบสิ้น นะทำอะไรแล้ว รวยแล้วรวยแล้วเนี่ย ทั้งคู่นั่นแหละ รวยทั้งคู่นั่นแหละ นี่เขารวยอยู่แล้วคนเนี้ย เขารวยอยู่แล้วนี่ เอ้ยนี่เมียเลี้ยงนี่สบายแล้วนี่เนี่ยนี่เมียเลี้ยงเนี่ย นะ เออเอ้าดีแล้วโชคดีนะเดินทางปลอดภัยเลย เดี๋ยวดูดีขึ้นไหม
อ๋อ
เยี่ยมมา เดิน นี่ก้าวยาวเลยไหมเนี่ยก้าวยาวโอ้ไม่หนักแล้ว
เคสอะไร
ไม่หนักแล้วเห็นไหม
น่าจะโอ๊ตนะ
ไม่หนักแล้ว ไม่หนักแล้วก้าวยาวแล้วเนี่ยยาว
ใช่ครับ
เห็นไหมแล้วไม่หนักตัวต้องไปทำบุญถึงจะจบ
อ๋อครับ
ผมสื่อเจ้ากรรมนายเวรให้แต่คนที่ทำคือพวกพี่
ครับ
ไปทำเขาจะได้ไม่ต้องสิงตัวเราเนาะ
หกร้อยให้โล
เออเออไปนั่งให้สบายนะเดินสบายนะ
เดี๋ยวผมขอออกเลย
แต่ขอออกเลยนะเอาแล้วใครแล้วมาไงอ่ะ
เดี๋ยวประคองแล้ว
อ๋อโอเคมาคุณพี่มา
เปิดแล้ว
เดี๋ยวเรารอแฟนออกมา
อ้าว จับจับให้นิ่งก่อนนะ
อาจารย์
จับให้นิ่งนะ จับให้นิ่งนะโอเค
โอเคขอบคุณมาก
โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะ เออ
น้ำมันไปทานะคะ